คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม BananaMaxTV ภูมิใจเสนอ ต้า PARADOX เอส KLUAYTHAI อาจารย์รอบทิศด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนารุ่นใหม่ และแฟนพันธุ์แท้พระเกจิคณาจารย์
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ GHOST guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี กลับมาพบกับเรา 3 คนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องโลกหลังความตายอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของผี
ครับ
ซึ่งผีเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่า ผีมีหลายรูปแบบ
ครับ
ผีอาศัยยังไงกินอยู่ยังไง หรือว่าทำอะไรบ้าง แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากรู้เหมือนกัน
อืม
ว่าเนี่ยอย่างก่อนเราตายเนี่ยก่อนเราไปเป็นผีเนี่ยเรามีเพศผู้หญิง เพศผู้ชาย กระเทยทอมดี้
อืมอืม
และจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราตายไปแล้วเนี่ยเพศต่างๆเหล่านี้ยังคงอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจและอยากรู้เหมือนกัน
ครับ อืม
ก่อนจะไปถามอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันแป๊บหนึ่งครับผม เอาละมันก็น่าสนใจตรงที่แบบว่านอกจากจะไปเป็นผีแล้วเนี่ย มันส่งผลกับภพหน้าด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอย่าง ผมตายไปเนี่ยชาติหน้าผมจะเป็นผู้หญิง
อ่า
หรือเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นทอม
อะไรเป็นตัวแปรมันบอกได้ไหม
เออ ใช่ใช่นี่อยากรู้เพศของผีหรือว่าของสิ่ง
อะไรเป็นคนกำหนดหรือเป็นเกณฑ์ให้ว่าจะต้องเป็นเพศนี้เพศนั้นในชาตินี้ชาตินั้น
เหล่านี้ ครับ
ก็จริงๆก็ถ้าเราภาพมองในภาพรวมก็คือตัวที่กำหนดคือกรรม
ครับ
ที่เราทำณปัจจุบันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา โดยส่วนใหญ่ถ้าเอาแบบผีที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือพวกสัมภเวสีที่อยู่ใกล้เราเนี่ย
ครับ
ครับ
พวกนี้ ตอนมีชีวิตอยู่เป็นอย่างไรตายไปก็มักจะเป็นลักษณะเพศเดิมเพราะว่าพวกนี้คือมันตายจากคนแล้วไปเป็นสัมภเวสีเลยเพราะฉะนั้นจิตมันยังค่อนข้างใกล้ชิดและผูกพันกับเพศเดิมมาก
ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ผีที่มาหลอกเนี่ยเพียบเลยผีตุ๊ดผีกระเทยผีทอมผีชายผีหญิงเนี่ยคือก็ตอนมีชีวิตอยู่มันเป็นตุ๊ดตายไปก็ตุ๊ด
อืม
ตอนมีชีวิตอยู่เป็นผู้ชายตายไปก็ผู้ชายเพราะมันยังผูกกับความเป็นเพศของเขาอยู่
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นมีหลากหลายเพศเลยถ้าเกิดเป็นสัมภเวสีเนี่ยมีทุกเพศมนุษย์มีกี่เพศผีมีทุกเพศ
อืมก็เพราะผูกติดกันอยู่
มันผูกติดด้วยความ ที่เราเป็นอย่างนั้นมาตลอดชีวิตนะมันก็บันทึกอยู่ในจิตพอตายไปฉันเคยเป็นผู้ชายอ๋อฉันก็ผู้ชาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราหลุดจากความเป็นสัมภเวสีไปได้แล้วคราวนี้โอกาสที่เพศจะเปลี่ยนมี
อืม
อย่างบางคนตายแล้วไปเกิดเป็นตอนมีชีวิตอยู่เป็นผู้ชายตายไปแล้วไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์หรือว่าตายตอนมีชีวิตอยู่เป็นผู้หญิงตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตผู้ชายก็ได้
อืม ครับ อืม
เพราะว่าตัวนั้นคือจะเป็นการให้กรรมของผลในชาติถัดไปแล้วมันจะไม่รวมอยู่กับการผูกจิตแล้วเพราะว่าสัมภเวสีมันหลุดตรงนั้นไปแล้ว
ครับ
มันก็จะเป็นการให้ผลตามชาติถัดไปหรือตามการอธิษฐานอย่างบางคนเกิดเป็นผู้หญิงแล้วเบื่อแบบโอ๊ยเบื่อจังเป็นผู้หญิงวุ่นวายลำบากชาติหน้าอยากเกิดเป็นผู้ชายบ้างอะไรเงี้ยก็อธิษฐานทำบุญตลอดคุณก็อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาผู้ชาย
อืม อืม
หรือไปเกิดเป็นมนุษย์ผู้ชายในอนาคตก็ได้
ครับ
ในขณะที่ผู้ชายหลายคนบางคนแบบฉันไม่ชอบเป็นผู้ชายเลยอยากเป็นผู้หญิงจะได้มีคนดูแลนึกถึงอธิษฐานทำบุญไปมันก็ไปเกิดเป็นผู้หญิงได้
อืม
โอ้อย่างนี้คนที่แปลงเพศนะตอนนี้ อธิษฐานไว้
และทำก็ได้
ก็ทำบุญเยอะๆนี่อาจจะได้เปลี่ยน
ครับ อืม
เพศ
ก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องไปทำนมให้วุ่นวาย
ครับ
แต่จะต้องรอนานหน่อย
แต่ต้องชาติหน้า
ชาติหน้าก็จำไม่ได้อยู่ดีชาติที่แล้วตัวเองยังไง
ว่า เคยอธิษฐานอะไร
สัมภเวสีเนี่ยเพศไหนเยอะกว่ากันพอเขามีสถิติไหมฮะ
โอ้สถิติคงไม่มีเป๊ะๆแต่นับได้เลยคือ มนุษย์สถิติเป็นยังไงสัมภเวสีสถิติเท่ากันเพราะว่ามันตายจากตรงนี้แล้วไปเกิดเลยจะเท่ากัน
ซึ่งก็มีเพศแบบกระเทย
มีหมด
ทอมดี้อย่างนี้มีดี้ด้วยเหรอครับสมัย
มีก็คือสมัยมีชีวิตเป็นดี้ตายไปมันก็เป็นดี้
ก็มีหมดดี้ก็เป็นดี้
มันก็ดี้ก็เป็นดี้เหมือนเดิม
ไม่ได้แบบว่ากลายเป็น <coughs> เพศกลางๆเหมือนมนุษย์ต่างดาวที่แบบว่า ไม่มีเพศ
ครับ
คือเนื่องจากจิตมันผูกกับตอนมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้น ต้องดูด้วยว่าเขาจิตเขาผูกแค่ไหนอย่างบางคนจิตเขาผูกมากเขาก็ยังเป็นดี้เป็นทอมเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเขาไม่ผูกมากอาจจะมีการกลายเพศได้บ้างอย่างบางคนแบบว่าจิตเขา
อืม
แบบเป็นทอมมาตลอดอะพอตอนตายจะกลายเป็นผีผู้ชายก็มีได้บ้างแต่น้อยโดยส่วนใหญ่มักจะยังคงเพศสภาพเดิมอยู่
ครับ
ครับ
อยากรู้มากเลยว่าอะไรเป็นตัวแปรทำให้
อือฮึ
มีเพศต่างๆเช่น เขามีบันทึกไหมฮะว่าเช่นผู้ชายมาจากอะไรเพราะว่าทำกรรมอะไรทำไมถึงเป็นผู้หญิงทำไมถึงเป็นกระเทย กระเทยทำไมเป็นเกย์เป็นทอมเป็นดี้อย่างเงี้ยเขามีแบบว่ามันเป็นผลกรรมอะไรไหม
มันก็มีเรื่องของกรรมบ้างอย่างเช่น ถ้าเกิดอาจจะมีเคยมีในพระสูตรในอะไรบ้างที่แบบบางคนทำกรรมผิดลูกผิดเมียมาในชาติที่ก่อนเป็นผู้ชายชาตินี้มาเกิดเป็นผู้หญิงแต่นั่นเป็นลักษณะของการมารับใช้กรรมไงเพราะตัวเองเคยทำผิดกับผู้หญิงมาชาตินี้เป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องมีกรรมที่จะต้องโดนรับใช้กรรมในเรื่องพวกนี้อะไรประมาณนี้
ครับ ฮะ ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่คือมันมาเกิดตามการอธิษฐานตามการตั้งใจของตัวเองว่าฉันชาติหน้าอยากจะเกิดเป็นผู้ชายฉันจะได้บวชจะได้ทำความดีหรือบางคนท่านเบื่อความเป็นผู้ชายแล้วอยากเป็นผู้หญิงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะส่งพลังงานไปสู่ตัวนั้นที่ทำให้ไปเกิดตามนั้น
ครับ เอางี้จากสถิติเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพระเป็นผู้ชาย นี่ผู้หญิงมีโอกาส <coughs> ได้ซึมซดเอ้ยซึมซับละ ลดพระธรรม
ซึมซดเลยครับ
ซึมซับลดพระธรรม
อือฮึ
ก็มีสิทธิ์น้อยกว่านี่ครับ
ได้ คือผู้หญิงก็บรรลุพระอรหันต์ได้คือ นิพพานเนี่ยเป็นสภาวะธรรมชาติที่ผู้ชายผู้หญิงก็สามารถเป็นได้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าในอดีตมีภิกษุณีมีแม่ชีที่เป็นพระอรหันต์ก็เยอะเพียงแต่ว่าเป็นผู้หญิงการปฏิบัติอาจจะยากกว่าหน่อยเพราะว่าการจะไปอยู่ป่าเป็นผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีข้อควรระวังเยอะถึงทำให้
ครับ
อืม
สิกขาบทของภิกษุณีมันเยอะกว่าพระภิกษุเยอะอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของจิตเนี่ยเท่ากันผู้ชายผู้หญิง the same เนื่องจากว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งในการปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่เหลือเพศ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าพรหม
อืม
คืออย่างเทวดาเนี่ยยังมีเพศอยู่นะเทวดาก็มีนางฟ้าเทวดาผู้ชายผู้หญิงแต่ถ้าเกิดขึ้นพรหมไปแล้วไม่มีเพศ
ครับ อืม
ทีนี้พอเขาบอกพรหมไม่มีเพศปุ๊บคนก็เอ๊ะเหมือนกระเทยหรือเปล่าเพราะพรหมเป็นกระเทยเหรอเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงปนกันเหรอคือมันไม่ใช่ถ้าเกิดกระเทยนี่คือมันชายกับหญิงปนกันแต่ถ้าไม่มีเพศคือไม่มีเพศเลย
อืม ครับ
เนื่องจากว่าเทียบง่ายๆก็คือตอนที่เราสวดมนต์จนจิตเป็นสมาธิสบายๆเนี่ยเราลองดูในจิตเราเรานึกถึงผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเปล่าเราไม่ได้นึกนั่นคือสภาวะเดียวของจิตของพรหมคือมันไม่ได้นึกถึงผู้ชายผู้หญิงแล้วเพราะฉะนั้นพรหมก็จะเป็นสภาพของ
ครับ
กลางๆที่ไม่ได้นึกถึงชายหรือหญิงทีนี้พอเป็นพระอรหันต์ไปแล้วพอพระอรหันต์มันต้องผ่านพรหมก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นพอจิตมันถึงตรงนั้นแล้วเรื่องของเพศชายเพศหญิงไม่มีผลแล้วถ้าจิตถึงตรงนั้นมันสามารถไปได้หมด
ก็เหมือนจิตถอดร่างออกไปแล้ว
แต่ดูในรูปที่เราเห็นนะพระพรหมนี่ออกไปทางผู้ชาย
เขาก็ส่วนใหญ่ก็จะวาดเพราะว่า
อันนี้แล้วแต่คนที่เขาวาด
ตามคติดั้งเดิมเขาก็จะบูชาผู้ชายกันนะในคติดั้งเดิม
อ๋อก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆพรหมนี่ไม่มีเพศ
มันไม่มีเพศ ไม่มีเพศ
อืมครับ
แล้วในเนี่ยคำถามเมื่อกี้เราเป็นตัวแปรอะไรที่นอกจากอธิษฐานนะมันมี กฎแห่งกรรมอะไรไหมฮะที่ทำให้แยกว่าคุณเกิดเป็นผู้ชายผู้หญิง
โดยส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกก็คือ มันก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีปนกันนะแต่อย่างเท่าที่เคยอ่านเจอก็จะมีบ้างที่แบบผู้ชายที่ผิดศีลข้อ3ก็อาจจะมาเกิดเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้แต่มันก็จะมีบางคนที่แบบเป็นผู้หญิงแล้วทำกรรมดีมากชาตินี้จึงมาเกิดเป็นผู้ชายและได้บวชปฏิบัติเพราะโดยตามหลักแล้วผู้ชายโอกาสที่ออกป่าไปอะไรมันสะดวกกว่าก็จะมีผลเหมือนกันที่ทำให้เขากลับมาเกิดลักษณะนี้ก็มี
ครับ
ครับ
แต่
ผู้หญิงที่โดนหักอกบ่อยๆชาติที่แล้วทำกรรมอะไรเขาบอกไหม
มันก็ต้องเคยไปหักอกเขาด้วย
เฮ้ย แล้วอย่างกรณีคนที่แปลงเพศ ชาติที่แล้วเนี่ยทำไมถึง
ส่วนใหญ่คนที่แปลงเพศคือ
มันไม่ลงล็อกนะครับหรือ
บาง มันจะมีหลายเคสบางเคสคือเขาไม่ได้เป็นกระเทยเฉพาะชาตินี้
ครับ
พวกกระเทยเนี่ยบางครั้งเป็นกัน 400-500 ชาติต่อเนื่องเพราะจิตมันผูกพวกนี้ส่วนใหญ่ในอดีตมักจะเกิดจากผลของการทำประพฤติผิดในกามในข้อศีลข้อ3เป็นส่วนใหญ่นะเท่าที่เขาบอกกันมา
อืม ครับ
จึงทำให้ก็มาเกิดในลักษณะแบบนี้คือแบบชายก็ไม่ดีหญิงก็ไม่ได้จะเอายังไงดีอะไรประมาณนี้ แต่บางคนก็อธิษฐานมาอยากฉันอยากเป็นกระเทยก็มี
อืม
ก็แบบว่าพอเกิดมาจิตมาอธิษฐานยังไงมันก็จะมาเป็นอย่างนั้นเลยก็มี
ครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องเพศของ ผี หรือว่าสัมภเวสีหรือ ภพภูมิต่าง
แล้วเรื่องอย่างผีที่ชาติที่แล้วเคยเป็นคู่กรรมกันไว้อธิษฐานว่าจะต้องมาเจอกันอีกในชาติหน้าปรากฏว่าชาติต่อไปเพศตรงกันอีก ก็ไม่สามารถมา
อันนี้เป็นปัญหาคือคนชอบคิดว่าสมมุติเราเป็นแฟนกันปุ๊บ
รักกันได้ ครับ
ขอให้ฉันได้เกิดเป็นคู่กันทุกชาติภพไป
ฮะ
แต่เขาลืมคิดว่าชาติหน้าจะเกิดเป็นชายกับหญิงอย่างนี้อีกหรือเปล่า
ๆใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งพอไปเกิดปุ๊บอ้าวกลายเป็นชายทั้งคู่บางครั้งด้วยความอธิษฐานไว้อาจจะส่งผลให้เกิดเป็นชายรักชาย
อืม
อ่า
ก็ได้
ครับ
หรืออาจจะทำให้เป็นสหธรรมิกกันที่ช่วยเหลือกันก็ได้
อืม
แต่ทีนี้ปัญหาที่เขาไม่ให้อธิษฐานแบบนี้เพราะว่านอกจากโอกาสที่จะไปเกิดเป็นเพศเดียวกันแล้วอีกโอกาสหนึ่งก็คือคุณไม่ได้อธิษฐานแบบนี้แค่ชาติเดียวชาติอื่นคุณอาจจะเคยเป็นแฟนกับคนอื่นๆมากมาย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นพอมาเกิดปุ๊บอ้าวคนนั้นก็เคยอธิษฐานไว้คนนี้ก็เคยอธิษฐานไว้ตีกันเลยมาเกิดพร้อมกันเนี่ย
อ่า
นี่ไงอธิษฐานไม่เยอะ
ก็กลายเป็นปัญหา ชาตินี้ผมเลยไม่อธิษฐานแล้วครับ
ชาตินี้ก็เลย
ชาตินี้ผมจะอยู่นิ่งๆนิ่ง
ตีกันเละ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นคู่กันเวลาไปไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานเขาอธิษฐานว่าเกิดชาติภพใดขอให้ได้เกิดมาทำความดีร่วมกัน
ๆอืม
เอากลางๆเพราะฉะนั้นคุณจะเกิดเป็นชายเป็นหญิงมันจะได้ดีหมดแต่อย่าเป็นอธิษฐานว่าขอให้เกิดมาเป็นแฟนกันอันนี้เละแน่
ครับ ครับผม อืม
ไม่ควร
แล้ว
ครับ
อธิษฐาน
เกิดแบบว่าไปอธิษฐานคู่กับคนอื่นอีก
มันต้องมีอยู่แล้วชาติอื่นๆเราไม่ได้เกิดคู่กับคนนี้คนเดียวมันก็จะตีกันเละไปหมดอย่างที่เราเห็นบางครั้งก็มันเกิดจากอธิษฐานเหมือนกัน
เยอะ โอ้โห
ครับ
บางทีก็ศีลไม่เท่ากันอีก
ก็จะทำให้ทะเลาะกันให้อะไรกัน
ไม่กลายเป็นแบบว่า คนหนึ่งเกิดเป็นหมาอีกคนหนึ่งเกิดเป็นคน
อะไรอย่างเงี้ยก็มันแปลกๆก็จะมีให้เห็น
ครับก็เป็นเรื่องเพศที่ส่งผลนะส่งผลในชาตินี้แล้วก็ชาติอื่นๆที่มันจะต่อเนื่องกันไปมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับสำหรับหัวข้อนี้
ครับ อย่างพวกแบบ พวกเด็กที่เขาเป็นกุมารนี่ส่วนใหญ่ที่เห็นนะไม่ค่อยเห็นมีเป็นเด็กผู้หญิงอะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ ผีที่เป็นกุมารอย่างเงี้ย
ผีที่เป็นกุมารจริงๆมีนะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะที่วิ่งวิ่ง
แต่ว่าด้วยศาสตร์ดั้งเดิมเนี่ยรูปลักษณ์ที่เขาตั้งมาเป็นผู้ชายเพราะรู้สึกว่าเด็กผู้ชายมันน่ารักแล้วมันก็ใช้การใช้งานได้มีแรงมีกำลังเพราะฉะนั้นเวลาที่พวกครูบาอาจารย์เรียกมาเขาก็เลยจะชินกับการเรียกเด็กผู้ชายมากกว่า
ครับ
แต่จริงๆพวกกุมารบางครั้ง
อืม
เป็นเด็กผู้หญิงบ้างก็มีแต่เวลาเขาเรียกมาใส่ในรูปผู้ชายแล้วเขาก็ปรากฏตามนั้น
แต่ว่าจริงๆใจอยากจะเป็นเล่นของเล่นผู้หญิงบ้างไหมฮะ
อืม
คนบางคนจะซื้อแบบว่าให้ไง
อืม
เอ๊ะไปซื้อคิตตี้อะไรเงี้ยบางทีเขาถวายน้ำแดงถวายขนมอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็อาจจะมีบ้างเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะผีส่วนใหญ่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้ที่สำคัญคือไอ้วิญญาณเด็กสมัยก่อนมันเล่นของเล่นเดี๋ยวนี้มันก็คงจะไม่ค่อย
ครับ <laughs> เดี๋ยวนี้อาจจะอัปเดตไง
ครับ
แบบเอา iPad มาวางเล่นยังไงวะอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้
ครับ
ครับอ่ะโอเคก็เป็นเรื่องของเพศนะครับวันนี้สั้นๆกันก็เป็นอีกหนึ่งความรู้แล้วก็ สามารถที่จะเขาเรียกว่าตอบคำถามสำหรับหลายคนที่สงสัยเรื่องนี้กันอยู่นะครับยังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องผีนะฮะที่หลายคนอยากรู้เพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาที่แฟนเพจ GHOST Guru แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทาง BananaMaxTV กับรายการ GHOST Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับ
It's For real. You make me feel.